สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arisa จินลิฟ รหัสนักศึกษา หกหกสี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันได้ยกตัวอย่างการพูดกล่าวอวยพร เนื่องในโอกาสมงคลสมรส ซึ่งดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวคำอวยพรแก่คุณสุวิภา และคุณทวีศักดิ์ ในงานมงคลสมรสในวันนี้ ในฐานะที่ดิฉันคุ้นเคยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากกว่า แปด ปี ในฐานะผู้บังคับบัญชา เป็นหนุ่มสาววัยรุ่นที่มีคุณภาพดีตั้งใจทำงาน ด้วยความเอาใจใส่ เลื่อนตำแหน่งสูงตามลำดับ เรื่องนี้จึงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงค่ะ สำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ขอให้มีความสุขตลอดไป และเติมรักให้แก่กัน มีความเข้าใจกันและกัน อภัยในทุกกรณีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องรักษาอำนวยชัยให้จงรักซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป ขอบคุณค่ะ